สวัสดีครับ วันนี้ LBM Shop นะครับจะมารีวิวกระเป๋า Chanel นะครับเป็น Classic Small หนังแลมสีดำใบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ความกว้างเนี่ยของรุ่น Small นะครับก็จะประมาณ แปด นิ้วนะครับ ตามนี้ จุดเด่นของรุ่น Small นะครับก็คือว่าจะสามารถใส่ของได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือกุญแจรถหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงานกระเป๋าโดยรอบกันนะครับ ด้วยความที่เป็นหนังแลมนะครับ จะมีความเงางามสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ จะมีความฟูนุ่มจับแล้วให้ความรู้สึกว่า สุดยอดเลยนะครับ การตัดเย็บนี่ก็คือว่าเราใช้เทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ ตัดออกมาได้เหมือน original เลยทีเดียว นะครับข้างหลังก็คือจะมีช่องใส่ของเล็กๆนะครับ ใส่บงใส่บัตรอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน นะครับ สำหรับหนังแลมนี่ก็คือว่าสาวๆที่มีเล็บนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในสำหรับการดูแลถนอมรักษากระเป๋านะครับ เล็บเนี่ยอาจจะทำให้หนังแลมเนี่ยเป็นรอยได้ถ้าไปจิกเข้าอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ นี่ ช่องแนบ สำหรับรุ่นที่เราเอามานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นโซ่สีทองแต่ความจริงแล้วร้านเราเนี่ยมีทุกสีนะครับ ถ้าสนใจเป็นสีไหนก็คือสามารถ ติดต่อทาง ไลน์ Facebook ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ